สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีครับอาจารย์
โอ้พี่ป้อม วันนี้นี่เรามาถึงที่ไหนเนี่ย
นี่ วันนี้ที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติหมู่3 ตำบลพุแค
ตำบ ลพุแคเขาบอกว่ามีคนที่ใช้แคปซูลนาโนแล้ว
สระบุรีนี่เอง ใช่
ได้ผลดีเนาะเอา
ติดใจวันนั้นไปสกตมาแล้วก็เอามา2 เม็ด
อ๋อเอาไปหากันเลย
น่ามาเลย
เห็นบอกว่าปลูกพริกโอ้นี่แล้วเนี่ย
ตามกันเลยครับ
มันเหลียงมาก
ปลูกพริกขายด้วย
เพาะพริกขาย
เนาะ อ้าวสวัสดี
เพาะพริกขาย
เป็นร้านค้าอีกต่างหากแม่
เห็นไหมครับเป็นร้านค้านะครับ สวัสดีครับคุณป้าครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
ขออนุญาตครับ
จ้าจ้า
มาเลยมา
จ้าสวัสดีจ้า
อ๋อวันนี้ อันนี้เชิญครับ
มาครับ
นี่คุณป้าทำอะไรครับเนี่ย
จะเพาะเมล็ดผัก
เพาะเมล็ดผักขาย
ค่ะ
คุณป้าแนะนำหน่อยคุณป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าจันตองค่ะ
ป้าจันตองนะครับ ชื่อป้าจันตองนามสกุลครับ
ดินดำค่ะ
นามสกุลดินดำนะฮะแต่น้ำชุ่มด้วยนะครับแต่ไม่ได้ยังไม่มีน้ำชุ่มเอาแค่ดินดำหมดนะคุณป้าเนาะ
โอ้ใช้นามสกุลดีมากเลยโอ้โหดินดำ
จ้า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 
เห็นไหมครับดินดำจริงๆนะฮะดูนะครับ
อ่าอ่า
ครับผม
นะฮะอันนี้เอาไว้ปลูกอะไรขายครับเนี่ย
อ่า เอาไว้เพาะพริกเพาะไอ
อ๋อเพาะพริกขาย ครับเป็นยังไงครับทำไมถึงได้ติดต่อกับบริษัท Yes I Can แคปซูลนาโนของเรา
เพราะว่าตอนนั้นไอ้พริกมันเหลืองหมดเลย
พริกเหลือง
พริกเหลืองพริกเหลืองครับ
ยอดมันเหลืองหมดเลยทั้งหมดเลย100-200
ครับ
ถาดนี่มันเหลืองหมด
100-200 ถาดเหลืองหมดเลย
ตอนนี้ป้าก็เอาอันนี้
โอ้จะเยอะนะ
ไปซื้อมา2 เม็ดจากโน่นธกสแหละไม่รู้
ใช่
อ๋อ
เขาเรียก
ที่บอกเมื่อ
ซื้อจากธ
อะไร
กี้เนี่ย
กสมา
เออ
ที่ธกส
สระบุรีอ่ะ
ไอ้ที่สระบุรีนี่เอง
สระบุรีครับ ของ Yes I Can เราเนี่ยนะฮะครับแล้วก็เอามาฉีด
เลยไปรษณีย์มาหน่อย
เอามาฉีดพ่น
ครับเป็นยังไงครับหลังจากนั้น
คราวนี้มันก็เขียวเขียวขึ้นมาแหละ
แน่เห็นไหมเขียว
เขียวขึ้นเนาะ นะฮะโอ
นี่มีพยานมีพยานบอกมีพยานเนี่ย
้ มีพยานเนาะ พยานชื่ออะไรเนี่ย
เออ
ชื่อคุณอะไรครับ
ชื่อแอนจ้ะ
ชื่อแอน
น้องแอนน้องแอน
ทำผสมเหรอ
อ่า
เอาหรือว่าผสมทอง
ผสมเอาเอง ผสมเอาเอง
คุณแอน
คนนี้ยังทองยังไม่ผสมคนนี้
เป็นเพื่อนบ้านใช่ไหมครับ
ใช่
จ้า
นะ
เป็นเพื่อนบ้าน
เป็นเพื่อนบ้าน
อ๋อเนี่ย
มาดูมาเห็น
เดี๋ยวมาดูนะฮะคุณป้าเนี่ยเพาะพริกขายถาดละเท่าไหร่ครับ
ครับ
ถาดละไอ้ทั้งขายทั้งถาดละ90 บาทถ้าว่าเขาเอาถาดมาคืนก็80 บาท
อ๋อขายทั้งถาดละ 9 อ๋อถ้าคืนถาด80
นะ
บาท
คืนหัก80
เหมือน
แม่ครับแบบเดียวกับกาแฟมาแล้วพ่อเลยนะ
ครับคุณป้าเดี๋ยวเชิญ
คุณเอาแก้วไปชง
ทางนี้ครับ
เจอเลยครับคุณป้า
นี่ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะให้ดูกันเลยนะครับว่าเจ้าของที่ใช้ Yes I Can แล้วมันดีเนี่ยนะครับ
จ้าจ้า
เพราะพริกขายครับถูกไหมครับ
จ้าจ้า
ใช่
ตอนนั้นคุณป้าบอกไงนะฮะมันเหลือง
มันเหลืองแบบนี้เลยเนี่ย
อ๋อมันเหลือง
อ๋อ
เหลืองหมดเลย
เลย
นี่ไงนี่ไง
เหลืองหมดเลยไอตอนต้นเล็กๆเนี่ย
เหลืองหมดเลยอ๋อนี่แสดงว่าเริ่มฟื้นแล้ว
พอ ฉีด อันนั้น
ฉีดแล้วมันก็ขาไอเขียวอย่างเงี้ย
นี่ก็เขียว
เขียว
อ๋อฉีดแล้วเขียวนะฮะ
มันเหลืออยู่แค่เนี้ยพริก 200 ถาดนั่นน่ะ
เหลืออยู่แค่นี้นะ 200 ถาดวันนี้ที่เรามาเนี่ยนะครับ
200 ถาด
มาพบคุณป้าเนี่ยจาก200 ถาดเหลือแค่นี้โอ้ขายดีมากเลยเนาะ ลูกค้าประจำเยอะใช่ไหม
ได้ประจำเยอะ
ประจำเยอะเนาะฮะ คราวนี้พอมาใช้เจ้าแคปซูลนาโนของ Yes I Can เราแล้วเนี่ยได้ข่าวว่า2 เม็ดเองใช้200 ถาด ฉีดไปกี่ครั้งครับฉีดกี่ครั้งครับ
ฉีดมันสมผสมอย่างนี้มันก็ประมาณลดเราเอาลดทุกวันใช่ไหมล่ะ
ครับ
มันก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อประมาณอาทิตย์หนึ่ง ลดทุกวันนี่หมายถึงคุณป้าทำไงลดทุกวัน
ไอ้เม็ดเดียวเอาเม็ดเดียวไอ้อันนั้นเราเก็บไว้ไอ้เม็ดนึงอะแล้วก็เอาไปไว้ฉีดผักที่มันยืนต้องปลูกแล้ว
เม็ดเดียว อ๋อ อ๋อฉีดผักที่ปลูกแล้วหมายถึงว่าไอ้ที่ไปลงหลุมแล้ว
เออ เออ
ครับ
แต่ว่าอีกเม็ดหนึ่งเนี่ยเอามาใช้กันนี้
เอามาผสมขวดน้ำแบบนี้แล้วก็
โอ้โห
นะ
เอามาฉีดพ่นมา
ไม่คุ้มจริงๆเนี่ยนะ
ฉีดพ่นโอ้โหเดี๋ยวผมถามนิดนึงนะเม็ดเดียว200ถาดเลย
2 เม็ดนี่ใช้ 200 กว่าถาด
แล้วก็เขียวอย่างนี้นะ โอเคครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเครื่องยืนยันแล้วนะพี่ป้อม
ครับ
ว่าเยสไอแคนเป็นไงครับคุณป้าเชื่อใจยังครับว่า
เออ
มันดีฝ่าปุ๋ยตรงไหน
ก็รู้สึกว่าดีมากเลยแหละดี
ดีมากเลยเนาะแล้วคราวนี้ใครมาซื้อพริกคุณป้าเนี่ยคุณป้าก็จะทำให้ตั้งแต่กล้าพันธุ์เลย
ทำอย่างนี้แหละ
แล้ววันนี้มาแนะนำแล้วบอกให้ผสมไปเลยในดิน
พี่กี้
นะ ครับคุณป้าเบอร์โทรติดต่อคุณป้าเบอร์อะไรครับ
084เลย
นี่เลยครับเบอร์นี้เลยคุณ
คุณป้าบอก
084
ป้า
เออ 0847759880
โอเค
นะครับวันนี้เพิ่งติดกันเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ
ครับ
เพราะว่าคุณป้าตัดสินใจเป็นตัวแทนขายเราที่นี่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
ถ้าใครสนใจนะครับโทรมาที่นี่ได้
โทรที่นี่เลยครับเพื่อนเกษตรกรที่อยู่ใกล้เคียงแถวนี้นะครับ
จันตรองดินดำ
ครับ
คุณป้าจันตองนะครับเบอร์นี้เลยนะครับ
ครับ
เป็นตัวแทนจำหน่ายที่อำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับติดต่อได้เลยนะครับขายราคาเดียวกับบริษัท
ครับถ้าใครจะสอบถามรายละเอียดติดต่อผมได้นะครับถ้าสอบถามอะไรเนี่ยนะฮะ
นะครับ ครับเรื่องเกี่ยวกับ ครับ
0863072156 นะครับแล้วก็พี่ป้อมครับ
ถ้ายังไม่ขายยังไม่หายข้อ
สะดวกเอา
ขัดข้องสงสัยก็โทรมาที่เบอร์ผมอีกครับ
ครับ
ป้อมสุพรรณนะครับ 088-440-9759 นะครับ
ครับ
Yes I Can ของเรานะครับบริการถึงที่ 24 ชั่วโมงครับนะครับ
คุณป้าลองพูดสิว่าเยี่ยมไหม
เยี่ยมค่ะ
เยี่ยมนะอ้าวไหนทำเลยที่เยี่ยมเป็นไงเยี่ยมไง
เยี่ยม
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 จริงๆ <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ